ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชัน้นภูมิภาคทิพย์ภาคยาพระมนสินตั้งแต่เอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกดมถึงเขตแดนเสเศษการใช้กรรมในทุกทุกเขตแดนน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ พุทธ an ังสระนังคชามิธรรมังสระนังคชามิสังขังสระนังคชามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคชามิทุติยัมปิธรรมังสระนังคชามิทุติยัมปิสังขังสระนังคชามิตาติยัมปิพุทธังสระนังคชามิ ตติยัมปิธรรมังสรานังขจามิตาติยัมปิสังขังสราหนังขจามิ <c oughs> ขอนอบน้อมองค์มหาบร,รมี <c oughs> ทุกพระองค์สมเป็นประธานห <c oughs> มู่เหล่าข้าพระเจ้าทั้งหลาย <c oughs> ทั้งภาคทิพย์และภาคหยาบ <c oughs> ขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตน <c oughs> ไตรัยแด่พระสัจธรรม <c oughs> และการโปรดสัตวตามองค์มหาบรมีและขอประกาศสลาประกาศถอนคำบนบานสารกล่าวทั้งหลายคำอธิษฐานขออ้อนวอนขอร้องขอการติดสินบนต่อคุณพระรัตนไตรองคุณเบื้องสูงองค์มหาบรมีองคุรุมหาครุทั้งหลาย ต่อเทพเทวาทั้งหลายจิตยานภาคทิพทั้งหลายการสัญญาว่าจะให้จะถวายในสิ่งต่างๆแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาตามเงื่อนไขที่ตนต้องการขอประกาศสลาประกาศถอนคำอธิษฐานคำสัญญาหรือคำสัตยาบานคำปฏิญาณตน การรับขันการครอบครูการผูกมัดผูกพันความพักดีความหลงศรัทธาหลงยึดติดการเฝ้าคอยการปักจิตปักใจทั้งหลายเงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลายในการผูกมัดตนไว้ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ต่อองค์มหาบารมีพระองค์ใดพระองค์หนึ่งหรือต่อผู้โปรดสัตว์อ,ต han, องค์ครุมหาครูทั้งหลายราหรือกระทั่งกับดวงจิตอื่นๆเองก็ตามจนกลายเป็นความจำเพาะจนกลายเป็นความคับแคบในตัวเองทั้งหลาย,ท,ลายทำให้เนิ่นช้าต่อพระจธรรมอันเป็นสากล ไม่สามารถกว้างขวางไร้ขอบเขตตามองค์มหาบารมีได้หรือกลายเป็นนี่เวนี่กรรมต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในที่สุดขอประกาศสลาประกาศถอนคำสาปแช่งคำขู่อาฆาตมาร้ายความพยาบาทอาฆาตแขนการจองเวนจองกรรมทั้งหลาย ความผูกใจเจ็บทั้งหลายความห่วงห่วงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่มีต่อดวงจิตอื่นต่อมูเหล่าหรือภาคส่วนอื่นทั้งหลายที่มีต่อสรรพสิ่งสรรพ่าตุสรรพธรรมทั้งหลายที่มีต่อสถานที่ไม่ว่าจะอยู่ในแว่นแควนดินแดนใดก็ตามขอประกาศสลาประกาศถอน คุณสายมนดำการถาอาคมการลงอักขร het, ะการประทับการสะกดกดข่มด้วยพลังอภิญยาพลังตบะพลังฌานต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายต่อสถานที่ทั้งหลายขอประกาศสลาประกาศถอนสิ่งที่ยังคงค้างคาทุกๆุกขณะจิตที่ยังคงห่วงห่วง อาลัยอาวร์ความรู้สึกผิดในใจที่ยังคอยเฝ้าวนเวียนเฝ้ารอคอยเฝ้าปกปักรักษาความติดจิตติดใจทั้งในทางที่ดีหรือร้ายก็ตามต่อสรรพสิ่งสรรพธาสรรพธรรมทั้งหลายต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อสภาวะการสถานการณ์ หรือปรากฏการนันเป็นมายาสมมุติชั่วคู่ชั่วคราวทั้งหลายต่อสถานที่ที่เคยครอบครองหรือเคยเป็นเจ้าของทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยมีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอน้อมอง,งค์มหาบาร,รมีทุกพระองค์มมทรงเป็นปรานทรงได้โปรดปรยกโทษอโหสิก,กรรม ต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวลความหลงยึดติดทั้งหลายที่ได้เคยกระทำมาแล้วและผูกมัดผูกพันมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นการผิดต่อคำสัญญาคําสัตย์สาบานคํำปฏิญาณตนคําบนบาสารกล่าวเงื่อนไขข้อผูกมัดพันธนาการทั้งหมดทั้งสิ้นต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ ต่อสรรพสิ่งสรรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลาย,าลายนับตั้งแต่อดีต,ดตดจนถึงปัจจุบันตลอดจนถึง,ถงกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เคยดื้อรั้นดื้อดึงเพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิคะโอหังอหังการต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบารมีทั้งหลายและทุกๆกรณีกรรม ที่เคยใช้บรารมีในทางที่ผิดในการเบียดเบียนในการตั้งเอาต่อสรพสิง่งสัพธาสับพบธรรมหรือสรพสัตท,ทั้งหลายที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิน้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าทั้งหลายขอยกโทษและอาโหสิกรรมและขอยกเลิกเพิกถอนคำสัตย์สาบานคำปฏิญาณตนเงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลายที่ดวงจิตอื่นภาคส่วนอื่นที่เคยให้ไว้และผูกมัดกับข้าพเจ้าทั้งหลายจนกลายเป็นนี anyway> ่เวนนี้กรรม ต่อกันและกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างหมดจิตหมดใจเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมไม่ให้เป็นสิ่งปิดบังต่อความขี้คลายสว่างสวัยต่อกันและกันอีกต่อไปขอให้ลูกหลานวงวานข้าทาสบริวารลูกศิษย์สาวกครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายในสายบารมี แห่งมูเหล่าข้าพเจ้าที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระัาธรรมมูเหล่าข้าพเจ้ามูเหล่าเจ้ากรรมในเวรและมูเหล่าเจ้ากรรมในเวรของเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายในทุกวงจรแห่งวิบากกรรมของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมาหรือไม่ก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นในทุกชั้นทุกภูมิพึงมีส่วนในการประกาศสลาประกาศถอนชดเชยชดใช้ขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยต่อพระศารรมต่อการบวชการสละกการเกื้อกูลต่อพระศาสนา ต่อพระสัธรรรเพึ่งมีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีแ oh, ห so. so ่งข้าพเจ้าทั้งหลายโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอนอโหสีอโหสีอโหสีสโส